สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นแผน 4-3-3 Holding นะครับ ว่าเราควรจะขึ้นเกมแบบไหน เล่นแบบไหน ตรงไหนเป็นจุดสำคัญสำหรับแผนนี้บ้างนะครับ แล้วก็ควรจะเลือกนักเตะ work rate แบบไหนนะครับ โอเคครับ อย่างแรกเลยคือ แผงกองหลังเรานี่คือเอาแบบเป็นสูงกลางก็ได้หรือสูงสูงก็ได้ครับแบ็กสองฝั่งนะครับเซนเตอร์ก็แนะนำให้เป็นกลางสูง 2 ตัวเลยนะครับ กลางเป็น work rate แบบกลางสูงนะครับ แล้วก็ CDM ก็ผมแนะนำให้เป็น work rate กลางสูงนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบว่ามาช่วยเกมรับ แล้วก็มาช่วยเซนเตอร์สกัดบอลมาสกรีนก่อนที่เขาจะบุกมาหน้ากรอบเขตโทษเรานะครับ แนะนำให้เป็น work rate แบบว่ากลางสูงเท่านั้นนะครับ มันจะทำให้เกมรับเราแบบดูแน่นขึ้นนะครับ ส่วน CM ก็ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น work rate แบบสูงๆก็ได้ครับ หรือว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบสูงๆก็ได้ครับ มันก็เติมขึ้นเติมลงสองฝั่ง แต่ผมก็ถ้าเกิดใครเน้นเกมรับหน่อยก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น work rate แบบกลางสูงก็ได้อย่างเช่นกับพวกปีโลบัลลัก110อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็น work rate สูงๆก็พวกเบลลิงแฮม แล้วก็เดบอยอะไรพวกนี้ครับเป็นต้นนะครับที่เป็น work rate แบบสูงๆนะครับ เพราะว่า CM สองฝั่งเนี้ยมันจะเป็นตัวเชื่อมสำหรับเล่นเกมรุกเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะขึ้นฝั่งซ้ายหรือขวานะครับเนี่ยครับ ส่วนปีกนี่คือเน้นให้มันเป็นแบบเก่งๆไปเลยครับ หลาย ๆ ตัวนะที่ทุกคนมีนะครับ ปีกตัวไหนก็ได้ครับที่เราแบบถนัดนะครับ เก่งๆก็คือมันจะเป็นหน้าที่แบบว่าทำเกมรุกเป็นหลักเลยนะครับ นี่คือแบบตัวรุกแบบจ๋าๆเลยนะครับ ส่วนกองหน้าก็ให้เน้นเป็นกองหน้าที่คอยจบสกอร์เป็น work rate แบบสูงกลางนะครับ ถ้าเกิดเป็น work rate แบบสูงๆเนี่ยมันจะลงมาล้วงบอลบ่อยเกินไปนะครับ ผมแนะนำให้เป็นสูงกลางสูงต่ำนี่คือดีเลยนี่ครับ โอเคครับ ส่วนวิธีการขึ้นเกมก็เราจะเน้นในเรื่องของกองกลางครองบอลแล้วก็ทำชิ่งกับ ปีกหรือกองหน้านะครับ หรือเพราะว่าแผนนี้กองกลางค่อนข้างที่จะสำคัญที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวเชื่อม ขึ้นแดนหน้าค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วก็เล่นเกมรับที่จะบ่อยนะครับ ถ้าเกิดกองกลางเราไม่ดีเงี้ยแผนนี้ก็จะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราจะขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าเราจะขึ้นให้ซอนอย่างเงี้ยซอนมันต้องเลี้ยงตัดเข้าในอยู่เลยครับ เลี้ยงตัดหรือว่าเปิดบ่งให้โรนัลโดก็ได้ครับ หรือว่าซอนได้บอลก็ไหลไหลขึ้นมาให้กูลิตยิงอะไรอย่างเงี้ยครับ แดนกลางคือเน้นให้มันยิงไกลคมๆสักสองฝั่งเลยก็น่าจะดีครับ ดีเรียกว่าดีเลยดีกว่า ให้กองกลางเราแบบยิงคมๆสองฝั่งนี่แบบฝั่งนี้ก็ยิงคมอะไรเงี้ยเผื่อปีกเราลากไปปุ๊บมันตันอย่างเงี้ย เราก็ม้วนกลับมาแล้วก็ส่งบอลให้กองกลาง อย่างตูเล่ฝั่งขวาเงี้ยแล้วเราก็อาจจะข้ามฟากไปซ้ายก็ได้ครับหรือว่าจะยัดให้โรนัลโดพลิกยิงอะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้ครับเกมรุกก็เราจะเน้นในเรื่องของกองกลางเป็นหลักนะครับแล้วก็ปีก2ฝั่งนี่คือสำคัญมากๆครับนี่คือตำแหน่งสำคัญเลยนะครับก็คือ CM แล้วก็ LW หรือ RW แล้วก็ CM ฝั่งขวานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าเล่นแบบไหนนะครับโอเคครับ
É comigo, Gustavo Villani, ao meu lado, Caio Ribeiro, craque de bola nos comentários.
โอเคครับเราก็เข้ามาในเกมครับในเกมมัน น่าจะอธิบาย ได้ง่ายๆกว่าครับโอเคจังหวะนี้เราก็เล่นเกมรับครับพยายามให้ CM 2ตัวเนี่ย
Real Madrid contra o Norwich. Essa partida vai ser legal de assistir e eu espero que os gols saiam em boa quantidade.
หุบเข้าใกล้ๆ CDM ไว้ครับเพื่อให้ เขาไม่ต้อง ยัดกลางได้นะครับเราต้องพยายามบังคับแบบให้ CM มันอยู่ใกล้ๆกันให้มากที่สุดอะแล้วก็เราก็รอสวนกลับก็ได้ครับจังหวะเล่นเกมรับเห็นไหม
Som. Da dividida, limpa na bola.
ถ้าเราสวนดีเราก็จะได้ประตูครับจังหวะนี้เราก็เมื่อกี้เราพลาดนะเมื่อกี้
Lei da vantagem.
เราสวนเขาแล้วก็
O árbitro viu a falta, mandou seguir.
เราทำไม่ได้นะครับก็เกมรับก็
Pegaram de novo.
CM 2 ตัวพยายามจิ้มให้มัน
Jogo parado.
บังคับ
Segunda falta seguida, desta vez sem vantagem.
ลงมาล่างๆหน่อยครับไม่ต้องให้มันไล่สูงครับมันจะทำให้กลางหรือว่าหน้ากรอบเขตโทษเราค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วเราก็จะมี จังหวะสวนกลับแบบนี้ครับ
Sir David Beckham.
จังหวะสวนกลับก็คือมันจะมี 3ตัวครับปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็หน้าเป้านะครับนะเราก็จะได้สวนกลับแล้วเนี่ยก็ไหลให้ซอนแล้ว
Ronaldo. Com espaço, desce a ladeira.
ซอนกับกระชากก็ไม่เหลือครับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ปีกซ้ายกับปีกขวาแล้วก็หน้ามันจะห้อย
Dá 1 a 0 placar aberto.
อยู่หน้าสุดเลยครับ3 ตัวคือแผนนี้ก็ สามารถเล่นสวนกลับก็ได้ครับ หรือว่าเราก็จะเล่นคลองบอลเหนียวๆทำเกมมันๆอะไรเงี้ยยิงไกลก็ได้หมดครับนี่ครับ
1 a 0. Vai recomeçar o jogo.
จังหวะเกมรับเราก็พยายาม
David Beckham.
กองกลาง CM 2ฝั่งไล่บอลซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันจะ
Afasta mal, tem jogo ainda.
ทำให้เกมรับเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นเลยอย่าพยายามใช้ CDM ไล่เยอะครับให้ CDM มันยืนตำแหน่งของมันไปเลยครับมันจะได้ไม่หลุดตำแหน่งนะครับเห็นปะ CDM เราจะยืนนิ่งนะถ้าเกิดเราไม่บังคับมันนะ
Boa progressão no ataque.
นอกจากเขาจะเลี้ยงมาใกล้ๆแล้วก็ค่อย วิ่งเข้าไปสกัดอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณนี้ครับนี่คือเบื้องต้นของ
Beckham.
การเล่นเกมรับของแผน 4-3 Holding ให้มันแน่นขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ได้จากประสบการณ์ที่ผมเจอ
Cara a cara para empatar.
top rank มาบ่อยๆครับเขาก็จะเล่นแบบแน่นปักกว่านี้ครับผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น
Ronaldo Fenômeno. Foi bem no carrinho, retoma a bola.
แต่ ผมก็เล่า ตามประสบการณ์นะที่ผมเจอ top rank top 10อะไรเงี้ยเขาเล่นกันเงี้ยเขาเล่น 4-3 Holding เขาก็จะเล่นเกมรับแบบ ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นแล้วก็
Com ela, Maldini.
มันแน่นเลยครับกองกลางคือเขาจะบังคับCM
Messi.
มาช่วย CDM ค่อนข้างที่จะชิดเลย
Moussa Sissoko.
มันทำให้แบบการยิงไกลหน้ากรอบเขต โทษเราค่อนข้างที่จะ
Domina, toca, não tá mais.
น้อยครับ
Tá na cara do gol.
อันนี้จังหวะนี้ก็ล้ำหน้าครับ
O árbitro confirma impedimento.
จังหวะขึ้นเกมเราก็พยายามใช้CM ส่งแล้วก็เติมครับเพื่อเติมเกมรุกเพราะว่าสามประสานแดนหน้าเรามันก็จะมี3ตัวถ้าเกิดเราอยากให้เอากองกลางเติมแล้วก็ส่งไปปีกเนี่ยเราก็กดให้มันเติมขึ้นไปด้วยครับ
Vieira com a bola.
แต่อย่าใช้ CDM เติมนะครับไม่งั้นมันจะหลุด ตำแหน่งครับเห็นไหม
Sir David Beckham.
ถ้าเราใช้ CDM เติมเนี่ยมันจะหลุดตำแหน่งพยายามใช้ CM ครับส่งแล้วก็เติมด้วยครับส่งลากลงครับส่งปัดลงครับมันจะทำให้นักเตะวิ่งเติมขึ้นหน้าเพื่อเพิ่มแบบว่านักเตะ
Patrick Vieira. Drogba. Perdeu a bola.
ในการทำเกมรุกให้มันมากขึ้นจาก3คนก็เพิ่มเป็น4คนอะไรเงี้ยก็เพิ่มกองกลางเพราะว่ากองกลางมันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดทั้งเกม
Mandou para o alto, tirou dali.
ครับ จังหวะสวนเราก็จะมีแบบ 3ตัวเงี้ยประจำครับ
Tá aí, o apito final.
เราก็ใช้ CM อ่ะ กดส่งลากลงเพื่อให้มันเติม
Final do primeiro tempo, tem toda a segunda etapa por vir.
เกมรุกด้วยจะได้มีทางเลือกในการจ่ายมากขึ้นจาก3เป็น4อย่างเงี้ยจาก4เป็น5คนอะไรประมาณนี้ครับ
O juiz apita, então vamos para a segunda etapa.
เนี่ยจังหวะนี้เรา ก็ครองบอลเคาะไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไหลออกปีกตัดเข้ากลางอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าปีกขึ้นไม่ได้ก็เนี่ยเราก็ม้วนกลับมาแล้วก็คืนกลางเนี่ยเราก็ไหลใหม่ครับ
E vamos ver quem toma a iniciativa.
Ruud Gullit.
จังหวะนี้เราจ่ายแรงจังหวะนี้พลาดนะจ่ายแรงไปหน่อยโอเคเราก็ตัดได้ครับนี่ครับเราก็เนี่ย
Ronaldo.
เห็นกลางก็ให้ครับเนี่ยไหลปีกเงี้ยครับปุ๊บไหลกลางทำชิ่งกดส่งแล้วลากลงครับไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ยกไม่สวยครับ
Lionel Messi. Sissoko. Son.
จังหวะนี้ยกไม่สวย ถ้าเกิดเราจะให้กองกลางเติมเรา
Teve desvio, é escanteio, segue a pressão.
ก็ ลาก เอ้ยกดปัดลากลงครับลากลง เพื่อให้มันส่งปุ๊บมันก็จะวิ่งเติมอะไรเงี้ยครับ
Atenção, tem alteração em campo.
ถ้าเราเพิ่มนักเตะเกมรุกเข้าไปก็เราก็จะมีโอกาสที่จะทำประตูมากขึ้นนะครับแต่ถ้า
Arrepia dali, Maldini.
เรา
O árbitro marca, falta para o Real Madrid.
เพิ่ม นักเตะ ในการเล่นเกมรุกเพิ่มเข้าไปเป็น4หรือคนหรือ5คนเนี่ยถ้าเกิดเราทำไม่ได้แล้วเราโดนสวนกลับเนี่ยนักเตะเกมรับเราก็จะน้อยลงก็มันก็ต้องแลกมาด้วยครับถ้าเราขึ้นไปทำได้แล้วก็
Paolo Maldini.
ถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะเสียประตูด้วยครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะฟุตบอลครับถ้าขึ้นไปเราทำไม่ได้ก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้มัน
Beckham.
ขึ้นไปก็
Tocam de lado com paciência, esperando a brecha para empatar.
จบสกอร์ไว้ก่อนนะให้มันยิงออกหรือว่าเป็นเตะมุมก็ได้ครับก็ได้ไม่เสียโอกาสในการโดน สวนกลับนะครับเพราะว่า
Direto pro gol.
ความเสี่ยงในการที่เราจะเพิ่มเกมรุกเข้าไปเอา นักเตะเข้าไปยัดให้มันเยอะๆเนี่ยส่งแล้วเติมอะไรเงี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีโอกาสที่เราจะพลาดเหมือนกันครับมันก็มีพลาดหมดนะครับไม่มีใครแบบ
Recupera na dividida. Messi.
100% นะครับเนี่ย เห็นไหม
O passe vem por cima.
เนี่ย เราก็ตักข้ามฟากไปเลยใช่ไหมที่ผมบอกตอนแรกครับใช้กองกลางตักแล้วก็เปิดหม่งอะไรเงี้ยคือมันเล่นได้หมดเลยครับไม่ว่าเราจะต่อบอลหรือว่าเราจะข้ามฟากไปแล้วก็เปิดหม่งเข้ามาอะไรเงี้ยคือมันสามารถทำได้
Son. É agora.
ค่อนข้างที่จะหลากหลายอะ
Para ganhar alívio no placar, 2 gols de vantagem.
จังหวะนี้ผมก็ใช้ตูเล่แล้วก็ข้ามฟากนะครับจิ้มมาให้ซอนครับซอนก็
Vantagem confortável para jogar mais tranquilo agora.
กดเปิดไปเลย ครับ กดจิ้มเปิดหน้าจอไปเลยครับแล้วก็ให้เมสซี่หม่งเมสซี่มันก็
O cruzamento foi muito bem executado e o cabeceio foi preciso.
เป็นตัวบั๊กนะครับหม่งค่อนข้างโกงเลยตัว เล็ก เนี่ยจังหวะนี้เราก็ ใช้กองกลางนะกองกลางตัดบอลถ้า
Tirou bem do goleiro para mandar para o fundo do gol.
เกิดกองกลางเราตัดบอลพลาดแล้วก็เราก็อาจจะมีโอกาสเสียประตูเหมือนกันครับเป็นเรื่องปกติครับถ้าเราคุมกองหลังหรือว่ากองกลางไม่ดีก็มีโอกาสเสียประตูกันหมดไม่ว่าจะเป็นแผนไหนนะครับ
EA Sports informa 2-0 no placar. Ganha
เนี่ย จังหวะนี้เราก็บังใช่ไหมมันจะแน่นครับ
a chance para voltar para o jogo.
มันจะห้อยนักเตะแผนนี้มันก็จะห้อย3ตัวดูจากแผนที่แมปเล็กๆข้างล่างได้เลยครับมันจะห้อยแค่3ตัวครับแล้วก็ตัวรับเราค่อนข้างที่จะเยอะเลย เวลาสวนกลับก็มีแค่3ตัวเงี้ยสวนแบบได้ชิวๆเลยถ้าเกิดเราตัดบอลได้นะครับเห็นไหมเราก็จ้องไว้ครับรอ
Ronaldo Fenômeno. Drogba.
จังหวะตัด
Drogba parte pro gol.
บอลนี่เขาก็ยิงพลาดไปครับ
Pra fora!
นี่ครับก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับ
Caiba no começo da recuperação, o gol não sai, amigo.
ใครที่แบบมี ข้อสงสัยอะไรเงี้ยก็ สามารถพูดคุยแล้ว
Não foi uma chance clara, Villani, mas dá para ver que a equipe está buscando.
ก็คอมเมนต์ผมก็ จะลงรีวิว แผน แล้วก็แนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นให้ กับคนที่
Continuando assim, daqui a pouco uma bola entra.
สนใจที่จะเล่นแผน นี้ หรือว่าแผนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับจะลงแผนอื่นๆด้วยครับอันนี้จังหวะนี้ผมก็ข้ามฟากมาใช่ไหม
Recebe Son. Messi, é agora!
เนี่ย ข้ามฟากปุ๊บเปิดมงตามสเต็ปเลยครับลูกนี้ลูกสูตร ผมก็ใครเจอก็น่าเบื่อผมเจอผมก็น่าเบื่อครับเปิดเข้ามาหม่งอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องใช้นะเพื่อ แบบว่ามันเป็นกลไกของในเกมอ่ะ ไม่ใช้ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะถ้าเราไม่ใช้คนอื่นก็ใช้อะไรเงี้ย
Aí o replay, o time abriu a jogada, cruzou na medida
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ครับยังไงก็ ใครอยากให้ผมรีวิว
e o Messi não brincou em serviço, né, Vieri?
แผนไหนหรือแนะนำการเล่นแผนไหน ก็คอมเมนต์ได้เลยครับว่าเอาอยาก
Ele pode até ser baixinho,
ให้ดูแผนนี้แผนนี้อะไรเงี้ยผมก็จะ
mas sabe se posicionar bem e foi muito feliz no cabeceio.
เอาไปทดลองเล่นแล้วก็ หาข้อดีข้อเสียของแผนนั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ